สวัสดีครับ เก้าโมงห้าสิบนาทีของวันที่หนึ่งเมษายนครับ นานมาแล้วที่ผมไม่ได้เอาพระซุ้มกอเนี่ย มารีวิวฝากเพื่อนๆ หรือเอามารีวิวให้เพื่อนๆได้ดูกัน พระซุ้มกอที่เห็นอยู่นี้เป็นกุวัดฤาษีครับ เป็นกุวัดฤาษี เนื้อหาเนี่ยว่ากันว่าเป็นเนื้อหาที่หายากที่สุด ก็คือเนื้อดินแก่ว่าน เป็นทรงทรงฤาษีทรงอาภรณ์ เรื่องตำหนิพระเนี่ยผมเคยพูดไปในพระซุ้มกอ สี่สิบ อี พี ก็เพื่อนๆมีเวลามีโอกาสก็ ก็แนะนำครับให้เข้าไปดูในตรงที่ผมที่ผมอธิบายไว้ก็แล้วกัน ส่วนที่ผมจะพูดในวันนี้ก็คือว่า พระซุ้มกอเนี่ยครับเคลื่อนไหวกัน ค่อนข้างจะเป็นอะไรที่ราคาสูงและก็ และก็โดยเฉพาะองค์องค์ที่ได้รับการรองรับหรือว่าองค์องค์ที่เข้าตาผู้รู้หรือเข้าตาเซียนเนี่ยนะครับ ก็จะมีการเคลื่อนไหวอยู่ในหลัก หลักล้านขึ้นไปทันทีเลย ส่วนของผมเนี่ยครับเอ่อ เขาเรียกว่าอย่างผมนี่ก็เป็นหน้าใหม่ที่เข้ามาในวงการวงการพระเนี่ยผมก็ ไม่ได้เข้ามาเพราะจะมาทำกำไรนะครับ ไม่ได้เข้ามาเพราะจะมาทำกำไร เพียงแต่ว่าเอ่อเราเข้ามาเพราะเอ่อเวลาเราจะ จะจะครอบครองพระหรือคล้องพระอะไรเนี่ยเราก็ต้องรู้ว่าที่มาของพระเรานะคือพระอะไร รู้รู้ว่าเออมันมันจะเป็นองค์พระองค์องค์องค์ท่านเนี่ยเออเขามูลค่าเท่าไหร่ เอ่อส่วนหนึ่งเราก็จะได้เป็นความภาคภูมิใจ ที่เราจะได้จะได้คล้องพระในในราคาที่ เออไม่ใช่ราคาธรรมดาธรรมดาอย่าง อย่างที่เราควรควรจะคิดหรือเราควรจะประเมินกัน อันนี้ก็เป็นนี่ก็เป็นความภาคภูมิใจส่วนตัวนะครับเป็นวิธีคิดส่วนตัวต่อมาเนี่ยครับต่อมาเนี่ยครับ ก็พระซุ้มกอเนี่ยมีบันทึกในใบลานไว้ชัดเจนว่า มีกูแล้วไม่จน อันนี้ผมก็เป็นเอาเป็นนามมงคลหรือว่าเป็น เป็นลักเป็นลักษณะขององค์พระที่เหมือนจะเด่นดังในเรื่องค้าขาย เหมือนจะเด่นดังในเรื่องทำการค้าพ่อค้าวานิชต่างๆถ้าเราอยู่ในหมวดนี้ครับถ้าเราอยู่ในหมวดของพ่อค้าวานิชเนี่ย ผมแนะนำน่าจะเป็นพระซุ้มกอที่จะ ที่จะเอามาขึ้นคอหรือเอามามาซื้อมาบูชากันก็น่าจะเกิดคุณอันวิเศษทางด้านนี้โดยตรงเลย ใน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 องค์พระหรือในคอในคอผมเนี่ยก็จะมีอยู่มีพระซุ้มกอมีพระร่วงหลังหลังปืนแล้วก็จะมีพระสมเด็จ หลายคนแซวครับว่ามีแต่พระ ระดับทั้งนั้นเลยแต่ในความเป็นจริงตรงนี้มันจะวัดกันไม่ได้ครับว่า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 สิ่งที่ผมมีกับ กับเอ่อมันดูเวอร์ไปไหมที่ว่าที่ว่าคนคนหนึ่งจะครอบครองพระซุ้มกอพระสมเด็จและพระร่วงหลังหลังปืนอันนั้นเป็นความคิดของ ของคนที่เหมือนอยู่ในกะลาครับ เออบางครั้งเออเราสามารถครอบครองสิ่งใดก็ได้เพราะว่าจิตเรานั้นเราเราเองเราก็ไม่ได้ไปได้มองไปที่ เออไปไปที่ราคาหรือที่มูลค่าอย่างเดียวผมมองไปที่คุณค่านั้นมากกว่า อ่าสุดท้ายแล้วครับเพื่อนๆเอ่อการมีพระองค์หนึ่งนั้นเป็นมงคลชีวิตนั้นจะมีสิทธิ์ทุกคนขอให้เพื่อนๆเอ่อมองพระตัวเองอย่างมีศรัทธาครับสวัสดีครับ